ไปใส่แปลงโน้นเร่งหน่อย เอามาติดเครื่องมาเลย พอแล้วแม่ อืมแปลงดำนะคะ เขาเพิ่งดำ ดึงไปใส่แปลงนู้น กล้วย แม่ตัดกล้วยตัวอะไรมันกินกล้วยนะเนี่ย เรามารอพ่อ พ่อกำลังหว่านปุ๋ยให้ แปลงนู้นส่วนแปลงนี้เขา เป็นของคุณพ่อเขาเองคุณพ่อเขา ดำนา ทุ่งนานะคะทุ่งนา เรามานั่ง บรรยากาศเย็นๆดีกว่าหาเงิน หาเงินเนี่ยหาเงินเรามานั่งนี่เถอะ นี่ นั่งแปลงนาข้างๆกันนะคะ บรรยากาศเย็นดีจัง อืมส่วนของเราอยู่นู่น หาเงินมานี่เถอะไปทำไมนู่นน่ะ โอ้ลมเย็นมาก รอรถหว่านมานะคะเดี๋ยวพ่อหว่านตรงเสร็จเขาก็จะมาตรงนี้ต่อ โอ๊ยหาเงินไปวิ่งทำไมกลางคันนาเขาอะ มานี่เลย ไปวิ่งทำไมน่ะ โอ้ไปวิ่งคันนาเขาไปแล้ว แองนาเราอยู่นี่ <laughs> มาเร็วมาเร็วหาเงิน มาอยู่คันนาเขาไปแล้ว หาเงินอย่าไปเล่นน้ำ มาเร็วไวๆมาเร็ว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  อย่าไปเล่นสิ มานี่ มาออกดีกว่า